ครับ สวัสดีครับ เจอกันกับทีมงาน TaxGis Coach โดยอาจารย์วีระพงษ์ จนพันธ์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อของการที่ว่างเปล่านะครับ ที่รกร้างว่างเปล่า ซึ่งใช้ติดต่อกันเกิน สาม ปี จากอัตราภาษี ศูนย์จุดหก จะเพิ่มเป็น ศูนย์จุดสาม จะเป็น ศูนย์จุดหก นะครับ ทีนี้ในโปรแกรม LTAX เวอร์ชันสี่เนี่ยเขาไม่รองรับนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงกัน เอามาดู <coughs> ตัวไปที่ข้อมูลทะเบียนทรัพย์สินแปลงที่ดินนะครับ เรามาดูกันปีนี้นะ ปีนี้มีทิ้งว่างเปล่าเนี่ยรกร้างว่างเปล่ามีมีเท่าไหร่บ้างครับ มีทั้งหมดมีอยู่สองร้อยสามสิบหกรายการนะทีนี้เราถามหกรายการมันมีแปลงไหนบ้าง ซึ่งซึ่งเข้าเกณฑ์แล้วนะครับ เราต้องรู้แล้วก็ตัดสินใจเอานะครับว่าเข้าเกณฑ์สมมติว่าผมจะให้สองแปลงของคุณสุชาติเนี่ยแล้วกันนะครับเป็นเกณฑ์ละ ศูนย์จุดหก นะสองแปลงนี้นะครับ ผมปรับข้อมูลอาจจะเป็น ศูนย์จุดหก แล้วนะครับของคุณสุชาตินี่เนาะเดี๋ยวเราไปประเมินภาษีคุณสุชาติกันเลยนะโอเคไปที่สมมติว่าตอนนี้จะประเมินแล้วนะครับค้นคุณสุชาติขึ้นมาอันนี้ก็เป็นอีกอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับในการคำนวณภาษีเนาะโดยเลือกชื่อขึ้นมาเราจะคำนวณเฉพาะตรงนี้นะครับมาดูรายการผมกดคำนวณภาษีเลยนะครับทีนี้คำนวณภาษีแล้วเสร็จแล้วก็มาเปิดข้อแรกไปเปิดดูที่อะไรสามพันนะครับไปสามพันแล้วเปิดกรสเจ็ดเห็นไหมอย่างนี้จะเป็น ศูนย์จุดหก แล้วสองแปลงนี้นะครับ หก เก้า ห้า สี่ เจ็ด แหมนี่ก็ราคาเห็นไหม ศูนย์จุดหก นะครับอัตราภาษี ศูนย์จุดหก เพิ่มขึ้นเลยนะครับอ่าอันนี้ก็ทำได้อย่างนี้เหมือนกัน หรืออย่างหนึ่งก็คือพิมพ์กรสเจ็ดออกจากโปรแกรม LTAX PDSTaxPro เลยนะครับนี่ก็จะได้เหมือนกันตามนี้นะง่ายๆนะครับ ก็คือแปลงไหนปีปัจจุบันเป็นที่รกร้างว่างเปล่า และเข้าเกณฑ์ติดต่อกันนะครับ ติดต่อกันแต่ถ้าเป็นปีเว้นปีไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเป็นรายที่มีการเปลี่ยนชื่อมาก็ต้องเริ่มนับใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ให้ดูนะครับ ในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ